มันกล้าที่ผ่านนะมาคนเดียว จับมันมาตรงนี้ มาคนเดียวไม่กล้า จับมันมาตรงนี้ เฮ้ย
ดาบตำรวจคงเพชรเพชรกังหาตำรวจสายสืบกองบังคับการตำรวจนครบาลสองซึ่งปลอมตัวเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปหาข่าวในกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสหน้าสโมสรกองทัพบกถูกเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังถูกรุมประชาทัณฑ์จากกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส
เราเป็นการ
ทีมข่าวทุกชาวบ้านสถานีโทรทัศน์ข่าว TNN ยี่สิบสี่ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าเห็นดาบตำรวจคงเพชรเดินอยู่บนสะพานคนข้ามหน้าสโมสรทหารบก โดยมีกลุ่มกาดกปปส ห้าถึงหก คนเดินตามหลัง หลังจากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงในกลุ่มผู้ชุมนุมตะโกนขึ้นว่ามันมีปืนทำให้ดาบตำรวจคงเพชรถูกกาดผู้ชุมนุมเข้าชาร์จตัวเมื่อเดินลงถึงทางเท้าด้านล่างสะพานลอย หลังจากนั้นเกิดการต่อสู้กันขึ้น จนเกิดเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนจะปรากฏภาพกาดกลุ่มกปปสคนหนึ่งถูกกระสุนปืนที่ต้นขา และภาพกลุ่มกปปส.เข้ารุมประชาทัณฑ์ดาบตำรวจคงเพชร
พี่น้องครับไอ้คนโทรศัพท์นั่นใครไอ้คนนั้นใคร พี่น้องขึ้นไปบนสะพานเลย